น้อง มื้อนี้ ค่ำคืนนี้ยังมีดวงดาวเสมอ ตัวนี้เป็นเมนูหยังอะ ตำกล้วย ตำกล้วยรอบดึกพี่น้อง แซ่บๆ คำล่ำลือไหม ซิมก่อน ซิมก่อน ทำยังไงเนี่ย ของแท้มันต้องไอเด้พี่น้อง ตำกล้วย ของแท้มันต้องไอเด้ เผ็ดอยู่นะ กากหมูแซ่บๆ กรอบดี อีกคำหนึ่งพี่น้อง กินตอนดึก สิเข้าห้องน้ำมาเนาะ คำแซ่บ ตำกล้วยของแท้มันต้องไอเลย เอาอยู่ เอา มันบาดปากพี่น้อง หมูกระจก <laughs> เอา อีกคำหนึ่ง อีกคำหนึ่ง พอแล้ว ลองเบิ่ง ท้องเสียเด้บาดเนี่ย กินหลาย อ่ะ เบิ่งพี่น้อง ของแท้ เผ็ด อ่ะ กินนำกันก่อนนอนพี่น้อง ท้องเสียละมื้อนี้ คืนนี้ อ่ะ บ๊ายบาย จุ๊บๆ